บ้านเดี่ยวสุด luxury ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแอนด์สเปลเพียง 3 นาที อยากมีบ้านสวยทำเลคุณภาพใกล้เมือง ต้องที่นี่เลยค่ะ แกรนดิโอฟิวเจอร์รังสิต เพราะทันทีที่ก้าวเข้ามาในโครงการ ก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศร่มรื่น ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย พร้อมฟังก์ชันกิจกรรมที่ออกแบบจัดเต็ม มีทั้งคลับเฮาส์ ฟิตเนสสระว่ายน้ำระบบเกลือ พื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ เติมเต็มวันธรรมดาให้พิเศษทุกวัน อุ่นใจด้วยระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ลูกบ้านเข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด มีกล้อง CCTV อยู่ทั่วโครงการ สบายใจหายห่วงได้เลยค่ะ ส่วนแบบบ้านวันนี้ พามาชมแบบบ้านซีรีส์ใหม่แลงแคสเตอร์ บ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ พื้นที่ใช้สอย 270 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ มาพร้อมฟังก์ชันสุดพิเศษ Double Master Bedroom และ Laundry Room ห้องซักตากรีด เดินเข้ามาพื้นที่ชั้น 1 จะพบกับ Double Volume Foyer ทำให้ความรู้สึกหรูหราโอ่อ่า เชื่อมต่อกับ Living Area ขนาดกว้าง รองรับทุกคนในบ้านได้ มีมุมรับประทานอาหารที่เชื่อมต่อห้องครัวขนาดใหญ่ ทำอาหารได้แบบเต็มที่ อีกหนึ่งไฮไลท์ในชั้นแรกคือ ห้อง Laundry Room ห้องซักตากรีด ที่มีเฉพาะบ้าน Fraser Property ฟังก์ชันที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายใช้งานได้จริง ให้งานซักตากรีดจบได้ภายในที่เดียว ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีห้องอเนกประสงค์ที่สามารถทำเป็นห้องทำงาน หรือจะปรับเปลี่ยนตามไลฟ์สไตล์ได้เลยค่ะ ชั้น 2 เจอกับพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ก่อนเลย สามารถทำเป็นมุมพักผ่อน ซึ่งในอนาคตสามารถดัดแปลงเป็นพื้นที่เรียนรู้สำหรับเด็กก็เหมาะค่ะ และอีกไฮไลท์ของชั้นนี้เลยคือ Double Master Bedroom ขนาดกว้าง สามารถแบ่งพื้นที่ได้หลากหลาย วางเตียงขนาดใหญ่ได้สบาย มีมุม Walk-in Closet สามารถออกแบบได้ในสไตล์ที่ชอบ เชื่อมต่อกับห้องน้ำ ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานได้จริง ห้องนอนที่ 3 ขนาดพอดี เหมาะสำหรับเตียง 5-6 ฟุต แถมมีห้องน้ำภายในตัว เหมาะสำหรับรองรับการขยายครอบครัวในอนาคต และไม่เพียงเท่านี้นะคะ โครงการยังมีแบบบ้านให้เลือกเข้ากับสมาชิกครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านบักกิงแฮม พื้นที่ใช้สอย 320 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ ไฮไลท์เลยคือมีสระว่ายน้ำส่วนตัว แบบบ้านเคนซิงตัน พื้นที่ใช้สอย 251 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านเมฟิลด์พื้นที่ใช้สอย 239 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ แบบบ้านวินเซอร์ พื้นที่ใช้สอย 216 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และแบบบ้านซัมเมอร์เซตพื้นที่ใช้สอย 200 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และพิเศษมากกว่านั้น ภายในบ้านทุกหลังมีการติดตั้ง Clean and Cool Air ช่วยกรอง PM 2.5 สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มที่ และยังมีระบบสัญญาณกันขโมย ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อทุกคน โครงการตั้งอยู่บนพื้นที่ศักยภาพ รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวก เช่น ห้างสรรพสินค้า โรงเรียนและโรงพยาบาลชั้นนำ เช่น ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแอนด์สเปล โรงพยาบาลเปาโลรังสิต โรงเรียนโชคชัยรังสิต ตัวโครงการสามารถเชื่อมต่อทุกเส้นทางสู่ใจกลางเมืองได้ง่าย ถนนพหลโยธิน ถนนรังสิตปทุมธานี และเพิ่มความสะดวกสบาย ด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดง สำหรับใครที่ต้องการโครงการบ้านที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกคนในครอบครัว ต้องที่นี่เลย แกรนดิโอ ฟิวเจอร์รังสิต เพราะที่นี่เติมเต็มการใช้ชีวิตให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น